ข้อที่ เก้า นะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย เลขหนึ่งและเลขสอง โดยเลขหนึ่งมีจำนวนห้าตัว และเลขสองอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สำหรับจำนวนสองจะอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสามสิบ โดยที่ทำให้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เป็นจำนวนตรรกยะ ซึ่งมีหลายคำตอบนะฮะจงหาผลรวมของ จำนวนของเลขสองที่น้อยที่สุดกับจำนวนของเลขสองที่มากที่สุดนะครับ เรารู้ ต้องรู้ก่อนครับว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ root ของ ผลรวม summation ที่ของ x ที่ i ลบกับ x bar ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย จำนวนสมาชิกทั้งหมดก็คือ n นะฮะ เราจะมาดูจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะฮะ จำนวนสมาชิกทั้งหมดประกอบด้วยหนึ่งอยู่ห้าตัว สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มีเลขสอง อย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสามสิบนะฮะ ดังนั้นก็จะมีหนึ่ง สอง สามแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งผมจะแทนจำนวนสมาชิกของเลขสองด้วย n นะฮะ แล้วก็คือเลขหนึ่งก็จะมีสมาชิกทั้งหมดห้าตัว ดังนั้น จำนวนสมาชิกทั้งหมดก็คือ n บวกห้านะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู x bar นะฮะ x bar ก็คือ ผลรวมของ x ทั้งหมด ส่วนด้วยจำนวนสมาชิก ซึ่งเรารู้ว่าผลรวมของ x ทั้งหมดประกอบไปด้วย หนึ่งที่มีอยู่ห้าตัว หนึ่งมีอยู่ห้าตัวแบบนี้ แล้วก็มี สองอยู่ทั้งหมด n ตัวนะฮะ แล้วก็หารด้วยจำนวนสมาชิกเหมือนเดิมก็คือ n ก็คือ n บวกห้านะครับ ดังนั้น x bar ก็จะเท่ากับ สอง n บวกห้า ส่วนด้วย n บวกห้านะครับ เราเก็บนี้ครับ x bar ก็จะเป็น สอง n บวก ห้า ส่วนด้วย n บวกกับห้า ทีนี้ เราก็จะมาพิจารณา ตรง summation ของ x ลบด้วย x bar ทั้งหมดยกกำลังสองนะฮะ มันก็คือ มันจะเป็น หนึ่งลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ หนึ่งลบ x bar ทั้งหมด ยกกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ครั้ง เพราะว่าข้อมูลมี มีเลขหนึ่งอยู่ห้าตัวนะฮะ จากนั้นก็จะบวก กับ สองลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ เป็น ทั้งหมด n ตัวนะฮะ เพราะว่า เราแทนให้จำนวนของสองมีทั้งหมด n ตัวนะฮะ ดังนั้นเราจะเขียนได้ว่า summation ของ x ที่ i ลบกับ x bar ทั้งหมด ยกกำลังสองก็คือ ห้า ของ หนึ่งลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ n ของ สองลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองนะฮะ แล้วก็ย้ายกันไป ทีนี้เราก็แทนค่าได้เลยนะครับ ก็จะได้ว่า standard deviation มีค่าเท่ากับ ห้า คูณกับ หนึ่งลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ n คูณกับ สองลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง ยกกำลังสอง ส่วนด้วย n บวกห้านะครับ ทีนี้เราจะมา พิจารณาหนึ่ง ลบ x bar ทั้งหมด ยกกำลังสองก่อนนะครับ มันก็คือ หนึ่งลบกับ สอง n บวกห้า ส่วนด้วย n บวกห้านะครับ แล้วก็ ทั้งหมด ยกกำลังสอง เราจะได้ว่าด้านในก็จะเป็น n บวกห้า ของ n บวกห้า ลบ สอง n ลบห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะมีค่า เท่ากับ ลบ n ส่วนด้วย n บวก ห้า ยกกำลัง สองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาอีกตัวนะครับ ก็คือ n ตัวนี้ ก็คือ สองลบ x bar ทั้งหมด ยกกำลังสองนะฮะ ก็จะมีค่าคือ เอ่อ ก็จะมีค่าเป็น ด้านล่างเป็น n บวกห้า แล้วก็ลบด้วย x bar ตรงนี้ก็เป็น สอง n บวก สิบ นะฮะ ดังนั้นค่านี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า ส่วนด้วย n บวก ห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับผม แล้วก็จะมาแทนค่าต่อ เป็น รูทของ นี้ก็เป็น ห้า ของ ลบ n ส่วนด้วย n บวก ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ n คูณ เอ่อ n คูณด้วย ห้า ส่วน n บวก ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย n บวก ห้า นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า n ยกกำลังสอง บวกกับ ยี่สิบห้า n ส่วนด้วย n บวก ห้า ทั้งหมด ยกกำลังสอง ทีนี้ก็จะมาเขียนเป็นเศษส่วนด้าน n บวก ห้า ด้านล่างจะมาเขียนเป็นเศษส่วนนะครับ จะได้เป็น คูณกับ หนึ่ง ส่วน n บวก ห้า อย่างนี้ ด้านล่าง เอ๊ะ เอ๊ะ ด้านหน้าเราแยก ห้า กับ n ออกมาได้ ก็กลายเป็น ห้า n ของ n บวก ห้า ส่วนด้วย n บวก ห้า ทั้งหมด ยกกำลังสาม ก็จะเป็น ห้า n ส่วนด้วย n บวก ห้า ยกกำลังสอง ติดรูท หรือก็คือ หนึ่ง ส่วน n บวก ห้า แล้วก็ด้านในก็จะเหลือเป็น ห้า n นะฮะ ซึ่ง เขาจากโจทย์บอกว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นจำนวนตรรกยะ หรือก็คือจะไม่ติดรูทนั่นเองครับ ดังนั้นจำนวนที่ n คูณกับ ห้า แล้วไม่ติดรูทก็คือ เท่าไหร่ มี ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า ห้า สอง ห้า สอง ก็มี จะได้ว่า n เท่ากับ ห้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น n เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ ใช่ n เท่ากับ ยี่สิบ นะฮะ ซึ่งถ้าทั้งสองตัวนี้ถอดรูทออกมาก็จะได้เป็น จะได้เป็นเท่าไหร่ หนึ่ง ส่วน สิบ ใช่ไหม หนึ่ง ส่วน สิบ รูท ยี่สิบห้า ก็เป็นถอดออกมาเป็น ห้า กับอีกตัวหนึ่งก็ได้เป็น ยี่สิบห้า สิบ ส่วน ยี่สิบห้า อย่างนี้ อ่ะ ก็จะได้สองตัวนะครับ คือ n เท่ากับ ห้า หรือ n เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ดังนั้น ก็ตอบข้ององูครับผม